สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็ วันพฤหัสที่เจ็ดนะครับ ได้งานสองเที่ยวนะครับฮิดากะชิโฮ วันนี้ก็เข้ามารับตู้ท่าเรือ ดีหนึ่งนะครับ หางเปล่า หางเปล่าโล่งนะครับวันนี้ แต่หางหนักก็จะเยอะๆหน่อยนะครับ โอเคครับเพื่อนๆ เดี๋ยว ขอตัวกดบัตรคิวก่อนนะครับ สักครู่ นะครับ ตู้ส้มนะครับ โอเคครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็ได้ ตำแหน่งตู้มาแล้วนะครับ นี่ เราจะไปรับ F เอฟ หนึ่ง ก่อนนะครับ โอ้ดู หัวลากไฟฟ้า มันจอดซื้อบื้ออยู่นี่ครับนี่ หัวลากไฟฟ้าเลยคนขับ อันนี้ก็ อันนี้ก็ไฟฟ้านะครับนี่ แต่ว่าอันนี้ไฟฟ้ามันไฟฟ้ามีคนขับ ท่าเรือก็โล่งครับ เรือไม่เข้าครับโอ้ แต่เรือเข้าฝั่งนู้นนะครับนู่น สองลำ ส่วนงานที่ผมจะไปเปิดพรุ่งนี้นะครับ ก็เป็น เป็นตู้เศษเหล็กนะครับ ตู้เศษเหล็ก นำเข้ามาจากต่างประเทศนะครับ อืมท่าเรือ ดีหนึ่งก็ มันก็จะทำการขยายท่าเรือออกไปนะครับนี่ แท็กแล้วก็ที่เราจะไปรับก็นี่ครับ อี สิบสอง ตำแหน่งห้าสิบเจ็ด แล้วก็มองหาเลยครับ E นี่ไงครับ เจอแล้ว E E สิบสองครับ เราจะไปหาตำแหน่งห้าสิบเจ็ดนะครับ โอ้รถคันนี้ปิดพอดีครับ สวยเลย ต่อท้ายคันนี้นะครับ โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวขอตัวถอยรถก่อนนะครับคันนี้มันรถมันไม่มีล็อกหางนะครับ โอเคครับเพื่อนๆผมก็ได้ถอยมาตั้งลำ จอดอยู่ข้างแท็กนะครับรอเข้าแท็ก เพราะว่าเมื่อตะกี้ขี่ เลยขึ้นมานึกว่าแท็กตัวเองเข้าได้นะครับก็ ผมก็ได้ขี่ขึ้นไป นึกว่าช่องห้าสิบเจ็ดมันจะมีว่างนะครับแต่ มันมีรถคันหนึ่ง อยู่ข้างหน้านะมันเข้าไม่ได้นะครับ เพราะว่าผมเห็นรถมันโล่งครับตอนแรกมันมีรถแค่สามคัน แต่ถ้ารถรถเยอะแล้วก็ต้องต่อแถวกันนะครับ ต่อตูดกันเข้ามา อันนี้ก็รอเข้าแท็กนะครับ รถคันนี้ก็มาที่หลังผมนะครับแต่ว่าให้เขา ไปก่อน ไม่ซีเรียสนะครับ รถก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่ ห้าสิบเจ็ดก็ ห้าสิบเจ็ดน่าจะอยู่หัวรถคันนี้นะครับ ตอนแรกผมว่าจะเข้าไปนะครับแต่ว่ามันมันเข้าไม่ได้มันติดมันติดตูดคันนั้นนะครับมันอยู่ตรงตูดรถคันนั้นพอดี นี่ครับคันนั้นก็ออกไปแล้วมันรู้ตำแหน่งมัน อืมนี่ตู้ผมอยู่ตำแหน่งนี้ครับ ห้าสิบเจ็ด ต้องรอให้เขามาจับคันนี้ก่อนนะครับนี่ อาร์ ที จี ก็กำลังมานะครับ รถไม่เยอะเท่าไหร่ครับจับน่าจะจับเร็วอยู่ น่าจะใช้เวลาไม่นานนะครับ สำหรับวันนี้ก็ วิ่งมาแล้วนะครับเที่ยวหนึ่งก็ไปปาจีนมาเที่ยวหนึ่ง อันนี้ก็รับตู้ไว้วันต่อไปนะครับ รับตู้ค้างห่างไว้ตอนเช้าเราก็เอาไปเปิดนะครับ ตู้ก็วิ่งไม่ไกลเท่าไหร่นะครับวิ่งแค่บ่อวิน แถว เรือแยกหนองกลางปลาขึ้นไปนะครับเข้าอินเทิร์น ก็ ใช้เวลา ไม่นานนะครับ แต่ว่า คืนตู้นี่น่าจะเจ็บหนักนะครับพรุ่งนี้ คืนตู้เปล่าจูนสี่นะครับ ถ้ารถติดก็โอ้โห ไม่อยากจะคิดเลยครับจูนสี่ รู้ๆกันอยู่ครับ ถ้าใครวิ่งตู้แถวแหลมฉบัง จูนสี่นี่เป็นร้านที่ว่า โคตรติดเลยนะครับทั้งรับตู้ทั้งคืนตู้ ช้ามากครับทำงาน พวกเซอร์ตู้พวกไอ เอกสารนะเขาเขาทำเร็วอยู่นะครับแต่ว่าพอเวลาเราเซอร์ตู้เสร็จทำเอกสารเสร็จปุ๊บเขาจะไปกักรถเราไว้นะครับให้ไปจอดรอ จอดรอเพื่อที่จะให้รถรับตู้เปล่าไปรับตู้ก่อน เขาไม่ได้แยกสัดส่วนกันว่า เออรถ รถคืนตู้ก็ต้องไปส่วนรถคืนตู้ รถรับตู้ก็ต้องไปส่วนรถรับตู้นะครับอันนี้ก็ กว่าจะปล่อยไปนะครับกว่าจะปล่อยทยอยไปก็ใช้เวลานานมากนะครับ แทนที่จะให้แยกกันไปคืนคืนตู้ก็ตรงที่หนึ่งไปเลยแต่ อันนี้ รับตู้ ก็ต้องรอ ก็ต้องรอรถไอ้คืนตู้ พอรถคืนตู้ปล่อยไปแล้วก็ต้องปล่อยรถรับตู้ไป มันต้องสลับกันไปครับมันไม่ได้แยก ที่ไว้กันนะครับมันก็เลยทำให้รถติด พอทีนี้มันมันรถมันสะสมปุ๊บมันก็เอาไม่ทันมันก็ติดสะสมนะครับ คันข้างหน้าผมก็ได้ตู้นะครับ ได้ตู้กับหัวนะครับวันนี้ <laughs> ถ้าใครได้ตู้กลับหัวแบบนี้ก็เอาไปให้รถท็อปกลับให้นะครับ ขาออกฝั่งทางขาออกมันจะมีท็อปอยู่ครับ แต่แม่งท็อปบางทีแม่งก็กวนตีนครับแม่งไม่อยากจะจับให้ ลีลา นี่เราก็ได้ช่องเข้านะครับห้าสิบ ห้าสิบนี่ตู้ตู้เราแถวนี้แหละครับ นี่ครับผมก็ จอดทำการจอดตรงล็อกเรียบร้อยแล้วครับเนี่ย รอ อาร์ ที จี จับตู้ให้อย่างเดียวครับ เราก็จอดตรงตำแหน่งครับ E สิบสอง ช่องห้าสิบเจ็ดนะครับ เบอร์ตู้ เบอร์ตู้เราได้ตู้แล้วเราก็ต้องเช็คเบอร์ตู้นะครับว่าเบอร์ตู้ตรงหรือเปล่า โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้ก็ อาร์ ที จี ก็ได้จับตู้ลงมาให้เราแล้วนะครับเนี่ย เดี๋ยวรอฟังสัญญาณนะครับว่า มันจะตรงหรือเปล่าเราจะจอดตรงหรือเปล่า โอ้จอดตรงพอดีนะครับไม่ได้ขยับรถเลย แล้วก็เช็คเบอร์ตู้นะครับเจ็ดศูนย์สามสี่ เจ็ดศูนย์สามสี่นะครับตัวท้ายสี่ตัวตรง โอเคครับเดี๋ยวเราก็ไปรับจะไปรับอีกแท็กหนึ่งครับ เอฟ สิบ ห้าสิบห้า ไปกันเลยครับ ไปก่อนนะเพื่อน พวกเองมาก่อนแต่ว่า เองได้ทีหลัง <laughs> ก็เป็นบางจังหวะนะครับ บางทีเขาก็จับให้เราก่อนเพราะว่าเรารับสองที่ เอฟ สิบ นะครับ เราก็ไปหาช่อง F เลย เข้าช่อง F อันนี้มัน เอฟ สิบเอ็ด นะครับเราต้องเลยไปอีก ทางตันครับ โหช่องที่เราจะไปก็นะครับ อาร์ ที จี รอ รอจับ รอจับอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับว่าไม่รู้ว่ามีรถหรือเปล่า ห้าสิบห้านะครับปลายแท็กเหมือนกันนะครับ เมื่อตะกี้รับห้าสิบเจ็ด นี่ก็รับห้าสิบห้านะ ก็ได้ต่อแถวเข้าไปเหมือนเดิมครับ แซงขึ้นไปแม่งเลยครับ คันนี้น่าจะลงนี่ครับ คลิปนี้ก็จะยาวๆหน่อยนะครับผมจะถ่ายจน ผมรับตู้เสร็จนะครับ อืม คันเมื่อตะกี้ที่ว่าแทรกเราเข้ามาก็ ที่ว่า เข้ามาก่อนเราก็ อาร์ ที จี ไม่ยกให้นะครับ อาร์ ที จี จะมายก ที่ว่าจอดรอก่อนนะครับ ก็จะเป็นโอกาสทองของเรานะครับ ที่เราจะได้ตู้เร็วเราก็จะได้กลับบ้านเร็วนะครับ แต่ถ้าได้ตู้ช้าก็เหนื่อยครับ กลับบ้านดึก เพราะเมื่อคืนนี้ก็ ศึกหนักเลยครับเมื่อคืนตั้งแต่บ่ายสองครับได้ตู้ตีสามครับ แล้วก็ต้องไปปาจีนต่ออีกโอ้โห แย่เลยครับเจอท่าเรือติดๆรับท่าเรือ บี หนึ่ง ครับเมื่อคืน วันนี้รับ ดี หนึ่ง ไม่ค่อยจะมีรถเท่าไหร่ก็ ถ้าได้ตู้เร็วก็ได้กลับบ้านไปพักผ่อนนะครับ คลิปนี้ก็ ใช้เวลา สิบห้า นาที กว่าๆแล้วนะครับ ก็ ตั้งแต่เข้ามานะครับ ตั้งแต่กดบัตรคิวก็เลย ก็น่าจะยี่สิบกว่านาทีแล้วครับ เพราะว่า บางช่วงก็ไม่ได้ถ่ายครับ เดี๋ยวจับ จับคันข้างหน้านะครับ จับคันข้างหน้าแล้วก็ ถ้าคันคันนี้ขยับไปปุ๊บ เราน่าจะได้ตำแหน่งนะครับ ตำแหน่งตู้ของเรา เราก็จะไปจอดที่ตำแหน่งตู้นะครับ นี่นะครับเพื่อนๆคันข้างหน้าก็ จับตู้ลงเรียบร้อยนะครับ ก็คันนี้ นี่เป็นรถท่าเรือนะครับ เป็นรถถอยตู้ ถอยตู้เข้าแท็กนะครับนี่ท่าเรือ รถท่าเรือ ถ้าเขาจับตู้นี้ปุ๊บ ถ้าเราจอดตรงตำแหน่งนะครับ แล้วถ้า อาร์ ที จี จับให้เลยก็ โอเคอยู่นะครับ กลัว อาร์ จี ไปจับคันอื่นก่อน แต่ถ้าไล่ตามคิวก็เป็นคิวเรานะครับ เราเพราะว่าเราต่อตูดเขาเข้ามาเลย อยู่ที่ว่า เครื่องมือจะจับให้เราหรือเปล่านะ เนี่ยจับแล้ว อืม เอาละครับ ตอนนี้ เราก็ได้ตำแหน่งตู้แล้วนะครับ เราก็จะไปจอดตำแหน่งตู้เราแล้ว เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้มันยกเข้าไปก่อนนะครับ อันตรายนะครับ นี่ตู้ยังยังไม่พ้นหัวแล้ว อย่าเพิ่งเข้าไปนะครับเนี่ย ถ้าใครที่ว่ามารับตู้ก็ คนใหม่ก็ที่ว่ายังไม่รู้นะครับ ต้องให้ตู้เขาวางก่อนนะครับ แล้วเราค่อยขยับเข้าไป อันตรายครับ ตำแหน่งตู้เราก็เนี่ย เอ็ม เอส ซี นะครับนี่ตู้เหลืองๆนี่แหละ แต่ เอเย่นเรามันห้าแพ็คนะครับ ไม่ใช่ เอ็ม เอส ซี นี่ โอเคครับเพื่อนๆ เดี๋ยวถ่ายให้ชมอีกทีตอนได้ตู้แล้วนะครับ เดี๋ยวจะไปจอด ล็อกตู้นะครับ เราก็ได้ตู้แล้วนะครับ เพื่อนๆครับ ใช้เวลาไปเกือบสี่สิบนาทีนะครับ เดี๋ยวผมจะไปจอดล็อกตู้ครับ ดูครับเพื่อนๆ เราก็ได้ตู้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สองตู้ ไปงานพรุ่งนี้นะครับตู้ รถก็ยางอ่อนนะครับยาง รถจอดไว้นะไม่ค่อยได้ใช้ ล็อกตู้ครับ โอเคครับเพื่อนๆ เราก็ได้ตู้แล้วนะครับ กลับบ้านนะครับ รถก็รู้สึกว่ายางจะอ่อนๆนะครับยางหน้าเส้นนี้ เส้นนี้ไม่มีไม่มีลมเท่าไหร่ ลมน่าจะเหลือน้อยนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากเพื่อนๆกด ถูกใจกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวว่างๆจะทำคลิป ให้เพื่อนๆได้ชมเรื่อยๆนะครับการเข้ามารับตู้ในท่าเรือ ว่ารับยังไง สำหรับคนที่ไม่เคยมานะครับคนที่ เก่งแล้วก็ ไม่เป็นไรนะครับ ดูได้เหมือนเดิม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ